สีฟ้าลายดอกบัวค่ะ สวัสดีค่ะ นกค่ะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยมาให้ชมกันอีกแล้ว วันนี้มาด้วย ซิ่นหมักโคลนเนื้อนุ่ม ยกลายดอกบัวสีฟ้าสดใสนะคะ ลักษณะของซิ่นหมักโคลนก็คือเนื้อนุ่ม ทิ้งตัวใส่สบาย ดูแลง่ายค่ะ ซึ่งซิ่นหมักโคลนบ้านเรานี้ผ่านกระบวนการดูแลคือทำให้สีไม่ตกค่ะ แล้วก็ทอจากเส้นฝ้ายเนื้อนุ่มนะคะ อันนี้เป็นลายดอกบัวนะคะ ค่อยดู แล้วก็เอกลักษณ์บ้านเราก็คือ 3 ส่วนคือหัวซิ่น สีฟ้าอ่อน แล้วก็ ตัวซิ่น เป็นยกดอกด้วยสีฟ้าบนพื้นสีครีมค่ะ ลายโดดเด่น แล้วก็อยากบอกว่าผืนนี้ ฝ้ายลักษณะ ดีมาก คือมีความเงาของเส้นฝ้ายนะคะ ดอกลายชัดเจนเห็นไหมคะ ลายดอกบัวทั้งผืนที่นกให้ดูบนพื้นสีครีมฟ้านะคะ เห็นไหมคะ งานสวยค่ะ ลายสวยสดใสด้วยค่ะ แล้วก็ต่อเชิง ยกดอกสีเดียวกันค่ะ สีฟ้า แล้วก็เล่นริ้วสี โอรสส้มนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ ข้างบนหนึ่งแถบตรงนี้นะคะ งานสวยค่ะ นกบอกเลยว่างานสวยมากผืนนี้ แล้วสีก็สวยใส่แล้วก็นี่ค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ ใส่กับเสื้อสีฟ้าอ่อนได้ ฟ้าเข้มได้ หรือสีครีม ได้สีอ่อนๆได้สีขาวได้ค่ะ เห็นไหมคะ งานสวยแล้วผืนนี้นะคะ ปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ปูผ้ากาวด้วย ข้างในสีเดียวกันกับข้างนอก นะเราดูแลคุณภาพอย่างดีอยากให้งานที่ออกมาดูดีเป็นงานของชุมชนบ้านเรานะคะ แล้วก็เย็บติดกันเรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เนี่ยพยายามค่ะตะเข็บดอกให้ตรงกันแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นผืนนี้ใครสนใจทักนกได้นะคะ ในราคา 2,200 บาทค่ะ แอด ID Line นกและสอบถามเกี่ยวกับผ้าสุโขทัยด้วยได้เลยนะคะ นกฝากกดติดตามนะคะ เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกที่เอาหาซิ่นงามๆมาให้ชมกันอีกนะคะ ช่วงนี้นกเอาซิ่นมาคนมาให้ชมกันค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ